สวัสดีอินเจแปนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาบอกไว้ว่าปุ้มสิลบคลิปอันที่น้องสาวเขามาด่าปุ้มมื้อนั้น
ว่า
เป็นหยังคือลบคลิปว่าติจุดประสงค์หนึ่งก็คือว่าปุ้มบ่ได้อยากให้เกิดการซังกันขึ้นแล้วเป็นหยังคือต้องอัดคลิปลง เพราะว่าคาลางคนเขาเจ้าเบิ่งคลิปปุ้มแล้วเขาเจ้าบ่เชื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์จั่งซั้นขึ้นอีหลีว่าหั่นล่ะว่าเขาเจ้าอาจจะพ้อคนญี่ปุ่นมีแต่คนดีๆก็ได้ปกติปุ้มก็พ้อแต่คนดีๆคือกันเด้พี่น้อง
คือ ปก
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมียงนี่ล่ะมันนิสัยคนมันต่างกันจั่งใดบุเขาก็เลยว่าปุ้มตอแหลแน่แต่งเรื่องขึ้นแน่คือว่าหั่นล่ะแรกปุ้มว่าปุ้มสิลบคลิปทิ้งตั้งแต่โดนแล้วล่ะเว้าถึงก็บ่ได้ลบจักเที่ยลางคนเขาเจ้าก็บ่อยากเชื่อคือว่าหั่นล่ะพี่น้องเพิ่นเขามาชมมาติดตามเฮาใหม่หั่นแหมพอเขาเจ้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ได้โพสต์ขอโทษปุ้มแล้วล่ะพี่น้องก็หลังจากที่เขาเจ้าเม้นด่าแล้วเรียบร้อยหั่นล่ะเขาเจ้าค่อยโพสต์ขอโทษทีหลังบัดนี้เรื่องราวมันก็ผ่านมาโดนแล้วมื้อนี้ก็เลยสิมาบอกว่าสิลบคลิปนั้นทิ้งเด้อเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็บ่ได้อยู่ในจุดประสงค์ที่ปุ้มอยากจะเฮ็ดคลิปขึ้นก็อยากสิบอกให้ฮู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นกับเฮาอีหลีเป็นประสบการณ์โดยตรงเท่านั้นเองล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดผัวตามเคยล่ะพี่น้องพากันออกมากินกาแฟขนมผัวข่อยย้านข่อยถือของซอยจังไดอีกบุพี่น้องย้านตายแต่เมียลำบากสันติกินขนมปังคือกันขอบขนมปังมันสิเป็นแข็งๆจืดๆเนาะเราก็บอกว่าเรามักกินว่าซั่นปาดเอาแต่อันข้างในอันนุ่มๆแซ่บๆให้เมียกินส่วนเจ้าของกินแต่ขอบขนมปังโอ้จะแม่นเจ้าเสียสละดีเนาะที่จริงก็บอกให้เรากินนำอยู่เดะพี่น้องเราบ่ยอมกินนำยังวะกินแต่ขอบขนมปังอันนี้เราบอกว่าเรามักเด้อสิว่าจังไดไล่ขาผัวกินบ่ได้พี่น้องย้านเมียบ่อิ่มจังไดบุ
เที่ย แต่ ผู้ที่ เขาเจ้า แต่ จัก